บรรยากาศเขาดาว คนเยอะมากเลยครับ จบไปแล้วนะครับ การเขาดาวที่สุราษฎร์ แต่เขายังจุดพลุ จุดพลุกันเล่นไม่หยุดเลยครับ งานนี้เขาจัดกันทุกปีนะครับ ริมแม่น้ำตาปีเขาดาว สองพันยี่สิบสาม ที่สุราษฎร์นะครับ ปีนี้ เขาดาว สองพันยี่สิบสาม ที่สุราษฎร์นะครับ มาทุกปีเพิ่งได้ออกมาปีแรกครับปีนี้ คนเยอะนะครับ มีร้านของขายก็เยอะ ฝั่งนี้เป็นแม่น้ำตาปีนะครับทุกคน บรรยากาศงานเขาดาวทุกคน คนมาเยอะมากเลย มีร้านของขายของเพียบ ไม่ต้องกลัวอด ที่นี่ ติดกับ แม่น้ำตาปีนะทุกคน ถนนเส้นนี้เขาจัดกันทุกปี
Okay.
ใครมีโอกาสแวะมา เที่ยวกันได้ครับ ทริปก็ได้แต่ของกิน ไม่มีอะไรหรอก เทป ได้ละ ปลาหมึก ได้ปลาหมึก ทริปก็ได้ปลาหมึกบดย่างนะ เขาดาวจบไปเกือบ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ แต่พลุเขายังจุดกันเรื่อยๆนะครับ ที่นี่ตำรวจเขาไม่ได้ห้าม ไม่ให้เล่นพลุนะครับ เขาเล่นกันตั้งแต่ตอน สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วครับ ตอนนี้เที่ยงคืนยี่สิบแล้วครับ ยังจุดพลุกันอยู่
Nope.
น่าจะทั้งคืนนะครับ วันนี้
เจ้าจอร์จ
จุดพลุกัน
มันยอดมาก